Good morning จ้ะ อันนี้แค่เดินมาจาก ห้องพักนะครับ ความ อื้ออึง ของหมอกยามเช้า ก็แน่นเนืองขนาดนี้ โอ้ my god ไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องปีนเขา เราแค่เดินออกมาจากห้องนอนจ้า มารับกาแฟยามเช้า ให้ชีวิตมันรื่นรม ท่ามกลางสายหมอกอันร่าเริง หมอกเช้าไม่เหงาอีกต่อไป พระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้า ความหมอกเนาะ แน่นเนืองอะ เอาจริงป่ะ จะบอกว่าภาพก็ส่วนหนึ่งนะ สายตาที่เห็นสวยกว่า ตอนเช้านั่งจิบชา กับสายหมอก เนาะ ชีวิตดี อันนี้เป็นชานะฮะ ชาที่นี่เป็นชา อะไรวะ ชาน้ำค้าง แล้วก็ ผสมกับหญ้าหวาน ดีมาก อร่อย เดี๋ยวน่าจะซื้อกลับบ้าน ไม่ต้องเดินทางไกลไปไหนเลย แค่เดินลงบันไดมาจากโรงแรม นี่ก็คือเป็นร้าน ลีไวน์ Coffee เนาะ So cute เข้าไปดูวิวซี ฮิปสเตอร์เขาทำอะไรกันบ้างที่นี่ โอ้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นบน เราอยากจะส่งโปสการ์ดให้ตัวเองก็ได้นะจ๊ะ เยอะๆร้านอาหาร ก็คือสิ่งนี้ Oh my god what a view อันนี้ไม่ใช่อันนั้น อันนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเนาะ ซึ่งทุกร้านหันไปทาง น้ำจ้ะ น้ำประทับใจอากาศมากอ่ะ มันเย็นชุ่มฉ่ำจริงๆอ่ะ ไม่เหมือนอยู่ประเทศไทยเลย จริงมันอยู่เมืองจีน ตอนนี้เราอยู่ที่ลีวาย เวียนหัวเองนะเนี่ย ดูผู้หญิงคนนั้นสิ ชุดเวอร์มากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ดูนะรถชนจะไม่ช่วย <laughs> เห็นไหมเสื้อนางแดงที่สุด เห็นไหม
ไม่ใช่แดงแค่เสื้อกระเป๋าและปากด้วย
ใช่กระเป๋าและปากนางก็แดงแดงที่สุดในไร่ชาละ แดงกว่านางก็โคมนี่แหละ